Three, two, one.
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด มุ่งเน้นการบริการที่สะดวกรวดเร็วและทันสมัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงาน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด จึงได้ดำเนินการให้บริการเชิงรุก โดยออกหน่วยพื้นที่ให้บริการแก่สมาชิก สังกัดเขตพื้นที่ห่างไกลสำนักงาน โดยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด ได้เปิดหน่วยให้บริการได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สอง อำเภอพนัสนิคม และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม อำเภอบางละมุง หน่วยให้บริการสมาชิกสามารถทำธุรกรรมด้านใดได้บ้าง หนึ่ง การให้บริการด้านสินเชื่อ สอง การให้บริการด้านสวัสดิการ สาม การบริการด้านเงินฝาก ถอน ชำระหนี้ และ สี่ การบริการด้านสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว สมาชิกสามารถเตรียมเอกสารต่างๆของท่าน และเดินทางไปหน่วยให้บริการสมาชิกของสหกรณ์ โดยสมาชิกสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเดินทางไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สอง หน่วยให้บริการสมาชิกสหกรณ์จะอยู่ภายในสำนักงาน อาคารวิทยาบริการ ให้บริการทุกวันพุธตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา และการเดินทางไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม เลี้ยวซ้ายเข้าซอยประมาณ สามร้อย เมตร จะพบกับสำนักงาน หน่วยบริการสมาชิกของสหกรณ์จะตั้งอยู่บริเวณศาลารวมใจ ให้บริการทุกวันพฤหัสบดี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา สมาชิกสามารถติดตามข่าวสารหรือดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช ที เอส ซี ดอท คอม อัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ที่ Facebook สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี และคลิปวิดีโอต่างๆ เกี่ยวกับสหกรณ์และสมาชิกสหกรณ์ได้ที่ YouTube สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี และสาระความรู้ในรูปแบบใหม่ TikTok สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี สมาชิกสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ เก้า สอง ถึง เก้าหก